อืม
พูดถึงแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะครับก็ มีคุณผู้ชมเรานะครับ ถ่ายคลิปส่งคลิปมาให้ดูนะครับถามว่าคุณน้อมแรงงานต่างด้าวเนี่ยขายของได้ปะ
ฮะ
ได้ไหมมี่
ขายหน้าร้านอย่างนี้เหรอไม่
ขายของอ่ะไม่ใช่ขายหน้าขายขายของเปิดร้านขายของอ่ะ
เปิดร้านเลยเหรอ ไม่ได้มันเป็นอาชีพต้องห้ามนี่พี่หนอม
ไม่ไม่ได้ได้ไงเห็นก็ขายกันทั่วทั่วบ้านทั่วเมืองตลาดสดตลาดอะไรต่างๆขายกันเต็มว่อนกันไปหมดเลย
ทาแป้งด้วยใช่ไหม
ก็เห็นเลยว่าคือไม่ต้องทาก็รู้อะ สำเนียงสอบภาษากริยาสอบสกุลเนี่ยนะเออ
โอ้ ยเนาะ
เนี่ยดูสิขายแกงเป็นถุงๆอย่างเงี้ยครับ
มีป้ายชื่อเจ๊ไหมน่ะเจ๊อะไร
เออติดต่อติดต่อพี่เขาที่ให้ข้อมูลเรื่องนี้เข้ามาเลยนะพี่โสพลนะ
โอ้ค่ะ
เนี่ยดูดิ นี่ถ้าเปิดเสียงก่อนมีทีมงานมีเสียงมีเสียงเปิดนะแล้วเราจะได้ยินเลยว่าเสียงที่พูดกันเนี่ยไม่ใช่เสียงคนไทย
อืม
เนี่ย
ไม่ได้นะจริงๆอ่ะจริงๆไม่ได้เลยล่ะค่ะไม่ได้เลยเป็นอาชีพต้องห้ามไม่ได้พี่หนอมเป็นอาชีพต้องห้ามของคนไทย
ได้ไหมอ่ะ ก็เข้าเมืองถูกต้องเขาจดมีจดทะเบียนนะได้ไหม
ไม่ได้ มันมีกฎหมายอยู่นะคะว่าอาชีพที่ห้ามคนต่างด้าวทำเนี่ยกระทรวงแรงงานเขาก็พูดเรื่องนี้ชัดเจนนะคะ อื
อื
ม
ม
ค่ะ
นะครับ ติดต่อติดต่อพี่โสพลเข้ามาคุยเรื่องนี้หน่อยเนาะพี่โสพลเป็นคนที่ถ่ายคลิปนี้คือแกเห็นแล้วแกสงสัยว่าในตลาดแม่ค้าคนไทยอยู่ไหนเนี่ย มีแต่คนต่างด้าวเนี่ยนี่ตลาดบางบอนกับตลาดแถวสุขสวัสดิ์นะสองที่นะที่พี่ก็ไปเห็นแล้วแกถ่ายคลิปมาเนี่ย
ค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ แรงงานจังหวัด กรมการจัดหางานเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ไปเดินในตลาดนี้บ้างนะ <laughs> หรือว่าไปเดินแล้วก็หรือว่าหรือว่า เห็นแล้วก็เป็นเรื่องปกติ เอออันนี้เราเห็นกันจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับเหมือนกับไม่มีใครทำอะไรนะครับ
ค่ะ อืม
คือคือผมว่าอย่างนี้ครับคือคนขายของพวกนี้เขาไม่ได้เสียภาษี
อืม
เอาจริงปะ
ค่ะ
เขาไม่เสียภาษีนะต่างกับคนไทยที่ขายร้านพวกนี้ต้องเสียภาษีถูกไหม
ใช่ค่ะ
ถูกสรรพากรประเมินภาษีใช่ไหมแต่ต่างด้าวเนี่ยเขาเสียภาษีป่ะ
มีรายได้ แล้วมันก็ไม่ได้เข้าในระบบ
เขาก็ไม่เสียเขาไม่อยู่ในระบบภาษีอ่ะ
ค่ะ
เออเขาไม่เสียภาษีอ่ะทีนี้เขาไม่เสียภาษีเขาได้เปรียบคนไทยไหมที่ต้องเสียภาษี ได้เปรียบ
ค่ะ
ถ้าคุณจะให้ ถ้าคุณถ้าเขามาขายได้แล้วไม่จับเขาเนี่ยนะไม่ดำเนินคดีกับเขาเนี่ยนะก็ ก็อนุญาตให้มันเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมมาได้ภาษีกลับคืนมาบ้างไหมอ่ะ
อย่างน้อยให้เขาชำระภาษีให้กับประเทศสักหน่อย
เอออย่างนั้นก็ต้องเสียภาษีอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าภาษีก็ไม่เสีย นะครับอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะครับซึ่งตามกฎหมายเนี่ย มันมี ข้อห้ามคนต่างด้าวที่ทำไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยจำนวน สามสิบเก้า อาชีพเช่นงานขายของหน้าร้านงานตัดผมดัดผมงานเสริมสวยงานมัคคุเทศก์งานจัดนำเที่ยวงานเร่ขายสินค้างานเสมียนพนักงานหรืองานเลขานุการอะไรพวกนี้ที่เขาห้ามเอาไว้เนี่ยนะ
ค่ะ อืม
สงวนไว้สำหรับคนไทยคนต่างด้าวที่ลักลอบทำดังกล่าวถือเป็นการแย่งอาชีพคนไทยและกรณีทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตทำงานมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
ค่ะ
หรือปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับกรณีที่เป็นต่างด้าวมีใบอนุญาตทำงานจะมีความผิดในข้อหาทำงานผิดเงื่อนไข ในใบอนุญาตทำงานกำหนดมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือสำหรับนายจ้างอาจจะเข้าข่ายการกระทำความผิดรับคนต่างด้าวทำงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำหรือรับคนต่างด้าวที่มีใบอนุญาตทำงานแต่ให้ทำงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำต้องวางโทษปรับตั้งแต่
ค่ะ
สี่แสน ถึง แปดแสน บาทต่อคน นะครับอันนี้สำหรับนายจ้างนะครับ
ค่ะ เหมือนว่า
มันโทษไม่เบานะจำคุกไม่เกินห้าปีนะ
ใบอนุญาตแบบนี้แต่คุณให้เขามาทำงานอีกแบบนึงมันไม่ตรงไง มันไม่ถูก
เอ อ
เฮ็ดบ่ได้ นะคะ
ถ้าทำถ้าไปทำงานให้กับนายจ้างนายจ้างผิด นะสี่แสนถึงแปดแสนแต่ว่าท่านต่างด้าวมาทำเองขายเองอะไรเองเนี่ยโทษจำคุกไม่ไม่เกินห้าปีปรับตั้งแต่
อืม ค่ะ
สองพัน ถึง หนึ่งแสน บาท
จะโทษต่างกันอยู่
อ่าหรือทั้งจำทั้งปรับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าก็ไม่มีใครทำอะไรกันเลยก็ปล่อยกันตามสบายสะดวกโยธิน
อยู่ที่
พี่โสพลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โสพล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปเจอที่ไปเจอตลาดไหนมาบ้างอ่ะทีมงานขึ้นขึ้นคลิปไปต่อเนื่องไปเจอตลาดไหนมาบ้างที่พี่ถ่ายมาเนี่ย
สวัสดีครับคุณคุณถนอมคุณจิมมี่ เออตลาดจากตลาดอ่าริมถนนบางบอนนะครับ จนถึงตลาดเดินเดินไปจนถึงตลาดสุขสวัสดิ์ครับ สุขสวัสดีครับ
สุขสวัสดิ์เหรอ
สุขสวัสดีครับ
สุขสวัสดีอยู่ตรง
สุขสวัสดี
มันติดกันครับจากจากไอ้ตลาดบางบอนไปตลาดสุขสวัสดีมันติดกันครับ
เขตไหน อ๋อไม่ใช่ถนนสุขสวัสดิ์อยู่ตรงนู้นแต่รับบุรณะทุ่งครุแต่นู้นไม่ใช่นะก็คือ
ไม่ไม่ใช่ครับนี่อยู่ตรงบางบอนนะ
ตลาด ริมถนนบางบอนถึงตลาดสุขสวัสดี
ครับ ครับผม
เขตบางบอนไหมตรงนั้น
ใช่ครับเขตบางบอนครับผม
ถ้าที่พี่ถ่ายมาที่เราเห็นร้านค้าเยอะแยะไปหมดเนี่ยนี่คือร้านคนไทยหรือร้านคนต่างด้าวทั้งนั้นเลยหรือยังไง
คนพม่าหมดเลยครับคนพม่าหมดเลยครับผม
ร้านที่เขาทั้งเสิร์ฟทั้งขายโต๊ะวางที่นั่งเป็นเรื่องเป็นราวนี้ทั้งนั้นเลยเหรอ
ครับครับพม่าหมดเลยครับของพม่าเวลาเดินเข้าไปนี่เขาจะ เรียกตะโกนแต่แต่ละร้านเขาจะจะเรียกตะโกนแขก จะเชียร์แขกแต่ละร้านเนี่ย
อืมเรียกแขกเข้ามานั่งมาทานเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วคนขายคือเขาเป็นเจ้าของแผงค้าเองใช่ไหม
ใช่ครับผม
เขาเป็นเจ้าของแผงเขาขายเองนะครับและลูกค้าที่มาทานเนี่ยเป็นคนไทยหรือคนพม่าด้วยกัน
เขาจะมี เอ่อส่วนมากเป็นคนพม่าครับผม
อื
อืมค่ะ
มก็ขายกันเองซื้อกันเองใช่ไหมเพราะ
ก็ขายให้คนพม่ากันเอง
ครับผม
ถึงว่าถึงเปิดเสียงที่พี่ส่งมาเนี่ยไม่ได้ยินภาษาไทยเลยอ่ะ
ครับครับครับ <laughs> เขามีร้านที่เป็นอ่าคาราโอเกะด้วยนะฮะคาราโอเกะที่เขาเปิด
ฮะ
เปิดให้เป็นร้านใหญ่ด้วยนะครับเขาเปิดให้คนเข้าไปกินเหล้ากินเบียร์แล้วก็ร้องคาราโอเกะ
อืม
เป็นร้านพม่านะครับ
เห็นเห็นมันก็เป็นอาคารเป็นอาคารใหญ่โตเลยนี่มันเป็นมันเป็นลักษณะของอะไร
ใช่ใช่นะตรงนี้เป็นเหมือนกับให้ให้
อืม
ให้พม่าเข้ามาเช่าครับผม
เหมือนเปิดเป็นตลาดแบบ
เอ่อให้พม่าเข้ามาเช่า
ให้ให้ให้เช่าขายเลยอะพี่หนอมอืม
เช่าและขายของ
ใช่ครับผม
พี่โสพลเห็นแล้วก็สงสัยว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่าใช่ไหมขายได้ไหมคือสงสัยว่ามันขายได้ไหม
ใช่ใช่ว่า เจอว่าขายได้แค่วันอาทิตย์นี่คนเยอะมากเลยครับเบียดกันแล้ววันอาทิตย์นะ
อื ม
คนจะเยอะมากครับ
อืม คือถ้าเป็นผมขนาดว่า
ถ้าวันธรรมดาก็คนจะน้อยครับ
ขนาดว่ารู้กฎหมายเรื่องข้อห้ามแรงงานต่างด้าวแต่พอถ้าไปเดินแล้วไปเจอแบบนี้ผมก็ชักจะไม่แน่ใจว่ามันมีข้อห้ามจริงหรือเปล่าเพราะเห็นขายกันจนเป็นเรื่องปกติเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับขายเป็นปกติ ถ้าเป็นวันที่นี่จะโหแน่นแน่นมากเลยคนจะเยอะมาก
อืม
แต่ถ้าวันธรรมดาคนก็จะน้อยลง
ค่ะ
นะเขตบางบอน
เนี่ยขายของพม่าหมดเลยฮะที่ขายในทีวีนี่เป็นของพม่าหมดเลยฮะ
เขต เอ่อเขตบางบอนถนนอะไรตรงนั้นนะ
อืม
อ่ามันอยู่ตรงป้อมยามระหว่างบางบางขุนเทียนตรงป้อมยามที่อ่า เป็นสามแยก สาม อ่าสามแยก สามแยกบางบอนครับ
สามแยกบางบอน
สามแยกบางบอน
ครับผม
ขายทุกวันหรือครับ
ถ้าเลยสามแยก ถ้าเลยสามแยกบางบอนไปก็จะเป็นอ่าตลาดสุขสวัสดีครับ
อืมขายทุกวันนะใช่ไหมขายเป็นปกติทุกวันเลยใช่ไหม
ขายทุกวันเลยครับขายทุกวันเลยครับแต่ถ้า
อืม
จะจะคนเยอะก็จะเป็นวันอาทิตย์ครับผม
เออ
วันอาทิตย์นี้
ผม
ตรงนั้นเขา
ส่วนใหญ่ก็
ว่า
จะมี จะมีคนที่เขาจะมาเยือนห้าหกคนจะมาถือ มีรูปขององซานซูจีมาตั้งแล้วก็จะมีห้าหกคนถือขันใหญ่ๆมา อ่า
อืม
ให้คนบริจาคตังค์ให้
มีกิจกรรมแบบนี้ด้วย
อืม ครับกิจกรรมทางการเมืองในพื้นที่เขา
อืม ค่ะ
เดี๋ยวผมก็จะไม่ปล่อยผ่านนะผมผมเข้าใจพี่โสพลจะโทรแจ้งไปที่ศูนย์ดำรงธรรมใช่ไหม
ครับ ผมโทรไปแล้วครับแล้วเขาบอกว่าเอ่อโทรไป หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ให้เขาเรียกตำรวจจับเลย พอผมโทรไปหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ปุ๊บ เขาบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของเขาเขาไม่มีหน้าที่นี้ผมก็โทรไปหนึ่งห้าหกเจ็ดเหมือนเดิมเขาบอกว่า
ศูนย์ดำรงธรรม
เขาบอกว่าให้ผมโทรไปที่อื่นอีก เขาบอกผมถามว่าจะไม่รับเรื่องใช่ไหมเขาเฉยๆ เขาไม่คุยอะไรเลย
เออ เออเออสบายเลยทั้งนั้น
ผมเลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาออกสื่อแล้วกันนะ
เออ
อืม
ต่างด้าวเลยสบายเลยเพราะเพราะไม่มีใครทำอะไรทั้งสิ้นโทรศูนย์ดำรงธรรมของกระทรวงมหาดไทยก็บอกให้โทรไปหาพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์โทรไปหนึ่งสามศูนย์ศูนย์พมบอกให้โทรไปที่ ศูนย์ดำรงธรรมไม่ไม่ใช่เรื่องของเขา ถามว่าพมไม่ใช่เรื่องของพมใช่ไหมก็ก็ไม่ผิด
ครับผม ใช่ใช่ครับผม
เออเป็นเรื่องของกระทรวงแรงงานกรมการจัดหางานครับ
อืม ใช่ค่ะ
ครับผม
กรมการจัดหางานโดยตรงเลยล่ะเนี่ย
อืม
นะครับเดี๋ยวผมจะส่งคลิปนี้นะที่พี่โสพลถ่ายมาให้และพี่ส่งมาให้ผมได้ตลอดเลยนะพี่นะพี่ไปตลาดไหนระบุตลาดมานิดบอกที่ตั้งมาหน่อยหนึ่งผมจะส่งให้ท่าน
อ๋อ ผมว่าไม่ใช่ที่มีที่นี่ ผมว่าไม่ใช่มีที่นี่แห่งเดียวนะครับผมว่า
เข้าใจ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 มีทั่วไปมีทั่วไปคือ
คงจะเป็นทั่วประเทศเลยนะ ครับผม
คือถ้ามันเป็นข้อห้ามตามกฎหมายและมีโทษทั้งจำทั้งปรับแล้วยังคงทำกันได้เป็นปกติเนี่ยที่ทำกันได้หนึ่งเจ้าหน้าที่ไม่รู้
ค่ะ
สองรู้แต่รีดไถเขารับเงินเขา นะครับไอ้ประเภทเราไม่รู้เป็นไปไม่ได้มันเกิดขึ้นกลางวันแสกๆยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
อืม
รู้แต่ว่ารับผลประโยชน์หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
อันนี้ก็จะอีกมุมหนึ่งไปเลยนะอืม
เอออันนี้มันจะบอกไม่รู้ไม่ได้หรอกมีทุกตลาดครับพี่
ค่ะ อันนี้เขาเป็นแผงชัดเจนนะคะ
นะ
ดูสิคะ
ตลาดสดตลาดแบบนี้มีหมดครับคนต่างด้าวเขาขายเองขายส่วนหนึ่งก็คือจ้างคนต่างด้าวจ้างคนไทยเป็นนอมินี
อืม
อ๋อครับผม
เป็นนอมินีหมายความว่าผมเป็นต่างด้าว
ค่ะ
ใช้ชื่อมี่เป็นเจ้าของร้านครับ กับสองมี่เป็นเจ้าของร้านจ้างผมเนี่ย
ผมว่า
เออ
จ้างผมขายนึกออกไหมเห็นไหมมีทั้งสองอย่างเลยนะก็
ค่ะ ใช่ เวลามาตรวจสอบก็จะเจอว่าสมมติว่าเอาพี่ถนอมเป็นเป็นนอมินีมี่ใช่ไหมพี่หนอมก็เป็นเจ้าของแผงไงเวลาเจ้าหน้าที่มาตรวจ
ครับ ซึ่งผิดทั้งคู่
เออ
ทั้งสองกรณีนี้ผิดหมด
ค่ะ
ผมผมว่าอีกหน่อยพม่าจะครองเมืองแล้วครับเพราะว่าคนไทยอาจจะเป็น
อืม
ลูกจ้างพม่าก็ได้ครับผม
เป็นแล้วพี่เป็นแล้วครับไม่ใช่อาจเป็นแล้วครับทุกวันนี้เป็น
อืม ค่ะ
ครับผม
แล้ว อืมแล้วเมื่อวานนะพี่เห็นไหมข่าวที่ตึกถล่มตรงพระรามเก้าอ่ะ
ครับ
ร้อยสามสิบห้าคนน่ะมีคนไทยสักคนไหม
ครับ
อืม เป็นแรงงานต่างด้าวหมดเลยอืมค่ะ
<laughs> ไม่มีเลย ไม่มีเลยที่เป็นแรงงานอ่ะไม่มีคนไทยเลยอ่ะ เอ
ครับผม
อเห็นไหมล่ะ
ค่ะ
เพราะงั้นเขามาอยู่คือผมผมว่าบางทีเนี่ยเอานะทำเชถูกนะ ถ้ามันผิดทำเชถูก อย่าไม่ทำอะไรเลย อย่าปล่อยให้เจ้าหน้าที่ถือโอกาสทำมาหากินกับคนเหล่านี้อย่าปล่อยให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลไทย
เออ
เรียกรับผลประโยชน์จากคนที่ทำผิดกฎหมาย
ค่ะ
แล้วถ้ามันยังไงเสียถ้าจะ เดี๋ยวผมจะส่งเนี้ยคลิปเนี้ยให้ท่านลวรณแสงสนิทนะครับอธิบดีกรมสรรพากรให้ท่านส่งเจ้าหน้าที่สรรพากรไม่รู้ว่าผิดถูกสรรพากรใครขายของใครมีรายได้เก็บภาษี
ครับ
ใครมีรายได้เก็บภาษีหน้าที่สรรพากร
ครับผม
ค่ะตรวจสอบ
เออคุณจะต่างด้าวต่างแดนยังไงก็แล้วแต่คนไทยก็เสียคนต่างด้าวก็ต้องเสียเก็บภาษีเดินเก็บภาษีเลยกรมสรรพากร
อืม ค่ะ
นี่เป้าหมายเลยท่าน เดี๋ยวจะบอกให้ท่านลวรณแสงสนิทให้
ครับผม
ค่ะ
ผมขอบคุณพี่โสพลแล้วเจอแล้วส่งมาอีกนะผมคุยกับพี่ตามนี้ก่อนพี่โสพล
แล้ว ถามถามถามอาจารย์ถนอมอีกหน่อยหนึ่งนะ
ครับ
ขอถามอาจารย์ถนอมอีกหน่อยหนึ่งเออมี พม่านี่มาเรียนภาษาไทยมีชาวพม่านี่มาเช่าตึกแล้วก็ เปิดให้เรียนภาษาไทย ให้ชาวพม่ามาเรียนภาษาไทยเนี่ยเขาถูกต้องไหมครับ
เปิดคอสติวแล้วนะคะ
มันคือถ้าขออนุญาตมันได้ครับพี่
อืม ต้องดูว่ายังไง
อ๋อ
คนพม่าก็สามารถมาทำการค้าในประเทศไทยก็ได้แต่ต้องขออนุญาตและจดทะเบียนครับพี่ครับ
ครับผม อ๋อแล้วเดี๋ยวคนที่ให้เขาเช่าแผงนี่ครับผม
อ่าแต่
เขาจะมีความผิดไหมครับ
มีครับ
อืมรวมถึงเจ้าของตลาดด้วยต้องต้องต้องสอบสวนนะคะว่า
มีครับพี่ครับ อ่า เหมือนคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ไปทำธุรกิจการค้าก็ทำได้เพราะอะไรก็ต้องขออนุญาตจดทะเบียนเสียภาษีคนต่างด้าวในประเทศไทยขออนุญาตจดทะเบียนเสียภาษีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ตามที่กฎหมายกำหนดสามสิบเก้าอาชีพที่ทำไม่ได้มันก็มีกำหนดไว้ชัดเจนอยู่แล้ว
ยังไง อืม เขาก็มีกฎหมาย ค่ะ
นะครับพี่
ครับผม
ขอบพระคุณครับพี่ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณถนอมคุณจิมมี่
นี่บอกให้ทางกระทรวงแรงงานได้รู้นะว่าชาวบ้านเขารู้ชาวบ้านเขาเห็นแต่ท่าน
อืม
แต่ท่านไม่เห็น
คุณผู้ชมแจ้งพิกัดมาเต็ม Facebook Live เลยค่ะพี่ถนอม
ตลาดคลองเตยทั้งตลาดเป็นพม่าทั้งหมด <laughs>
กีบหมูคลองสามวา
อันนั้นไม่ต้องพูดแต่ตั้งนานมาแล้วนะครับทั้งแรงงานทั้งตลาดนะครับตลาดสดรังสิตตลาดสดสี่มุมเมืองตลาดสดในปทุมมีแต่พม่าทั้งนั้นเลยค่ะตลาดบางใหญ่ก็เยอะมาก
ค่ะ โอ้โห บางแคก็มี
เก็บภาษี เออ
หลายคนบอกว่าเป็นตลาด เอ อี ซี ไปแล้วหรือเปล่า
ผมผมต้องถามท่านลวรณแสงสนิทนะถ้างั้นนะนะ
ค่ะ
อืมทีมงานลองต่อท่านลวรณดูซิว่าท่านสะดวกคุยไหม
อืม ค่ะ
นะ
ส่วนเรื่องนี้
ลองคือเนี้ยคืออย่างเนี้ยคือคือคือเรื่องของภาษีนะครับไอ้เรื่องผิดกฎหมายนั้นก็เรื่องหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
กรมแรงงานตำรวจต้องว่าไปแต่เรื่องของคนมีรายได้ทำการค้ามันต้องเสียภาษีดิ
อืม
นะครับไม่รู้ว่าต้องเดินเก็บภาษีรายวันเลยมา
นะคะ
นะครับไม่งั้น
จริงๆมันเป็นความ
แล้วเขาได้มาก็ส่งกลับประเทศเขาหมดเลยนะเขาไม่ได้หมุนเวียนอยู่ในประเทศเรานะ
พี่หนอมแบบนี้ความ ความผิดซึ่งหน้าก็จับได้เลยนี่ใช่ไหมเออนะคะ
จับได้